ค่ะไหมที่ใช้นะคะก็จะเป็นไหมละมุนเส้นอ้วนนะคะ เบอร์ยี่สิบอะนะคะ รหัสสีหนึ่งเจ็ด แล้วก็สีจะออกเป็นสีโอโรสอะนะคะ ส่วนเข็มจะใช้เข็มขนาดหนึ่ง หนึ่งจุดหนึ่งจุดหกมิลนะคะ ถ้าเกิด เอ่อ เป็นเข็มอีกแบบหนึ่งก็น่าจะประมาณเบอร์สอง เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยค่ะ เริ่มต้นนะคะด้วยการถักโซ่นะคะ สิบครั้งค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ จากนั้นนะคะ เชื่อมติดกันให้เป็นวงกลมค่ะ จะได้แบบนี้นะคะ เราจะมาขึ้นแถวที่หนึ่งกันนะคะ ด้วยการถักโซ่นะคะ สองค่ะ หนึ่ง สอง แล้วก็ถัก X นะคะ ก็คือ เอ่อ ไม่ แบบควักแบบไม่ต้องพันนะนะคะ ถัก X สิบห้าครั้งนะคะ ในห่วง หนิงจะถัก วนไปเลย วนรอบไปเลยนะคะ สิบห้าครั้งนะคะ ถักมาครบ สิบห้า ครั้งแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเชื่อมติดกันนะคะ กับ หลักแรกตรงโซ่ที่เราขึ้นเอาไว้ตรง ที่แรกเลยนะคะ ทิ่มลงไปเลยค่ะ แล้วก็ดึงไหมผ่านห่วง แบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ถักโซ่ เอ่อ หกครั้งค่ะ หกครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็พันควัก เว้นไปหนึ่งช่องนะคะ แล้วก็มาควักช่องถัดไปนะคะ ทำแบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่สามค่ะ แล้วก็พันควักด้วยการเว้นไปหนึ่งช่อง แล้วก็ลงช่องถัดไปนะคะ ทำแบบนี้นะคะ ไป วนรอบเลยนะคะ เราจะเว้นหนึ่งช่องนะคะ ขั้นด้วยโซ่สามแบบนี้ แล้วก็เว้นหนึ่งช่อง แบบนี้นะคะ ก็คือทำแบบนี้นะคะ ไปวนรอบเลยนะ ถักมาวนรอบแล้วนะคะ เอ่อ ก็จะได้ทั้งหมดนะคะ แปดขานะคะ สอง สี่ หก แปด แล้วก็สังเกตดูว่าของหนิงนะคะ จะไม่ดึงหลักสูงนะคะ หนิงจะดึงแบบเตี้ยๆนะคะ เพื่อนๆ จากนั้นพอเราจะจบแถวที่สอง เราก็ถักโซ่สาม แล้วก็มา เชื่อมติดกับหลักแรกตรงนี้นะคะ นับไป หนึ่ง สอง สาม ทิ่มไปตรงโซ่ที่สามนะคะ เนี่ยค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ ขึ้นแถวที่สามค่ะ ด้วยการถักโซ่ หนึ่ง สอง สาม ครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็พันควักในช่องนี้ สี่ครั้งค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ พอช่องต่อไปเราจะพันควักในช่อง ห้า ครั้งนะคะ ก็คือที่เหลือเราจะพันควักในช่องทุกช่องเลยนะคะ ห้า ครั้งค่ะ ก็ทำแบบนี้นะคะ ทุกช่องเลยเราจะควักช่องละห้าครั้งนะคะ ไปจนถึงช่องสุดท้ายเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงจะทำวนรอบไปเลยนะคะ แถวที่สามนะคะ หนิงก็ถักมาจนครบแล้วนะคะ วนรอบแล้ว พอเราถักมาจบถึงตรงนี้แล้วนะคะ ก็มาเชื่อมต่อกับตรงนี้ด้วยการทิ่มเข็มลงไปตรงโซ่ที่สามเลยนะคะ แล้วก็ดึงไหมผ่านห่วงมาเลยค่ะ ต่อไปนะคะ ขึ้นแถวที่สี่ค่ะ ถักโซ่นะคะ หนึ่ง สอง ถักโซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม ครั้งแบบนี้นะคะ แล้วก็เว้นไว้ หนึ่ง หนึ่ง หนึ่งโซ่นะคะ หนึ่งช่อง หนึ่งหลัก เว้นไว้หนึ่งนะคะ ข้ามไปที่หลักถัดไปนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วก็โซ่สาม เว้นไว้หนึ่ง หนึ่งหลัก หนึ่งช่องนะคะ แล้วก็มาทิ่มที่ช่องนี้ค่ะ ถัดไป ต่อไปก็โซ่สาม เว้นหนึ่งหลัก แล้วก็ทิ่มหลักถัดไป ก็ทำแบบนี้นะคะ สลับกันไป เว้นหนึ่งหลัก ทิ่มหลักถัดไปแบบนี้จนวนรอบวงกลมนี้เลยนะคะ ค่ะ เมื่อถักมาวนรอบแล้วนะคะ ก็จะได้ลักษณะนี้นะคะเพื่อนๆ ต่อไปนะคะ เราก็จะจบชิ้นงาน เราก็ถักโซ่หนึ่งนะคะ แล้วก็ทิ่มลงไปตรงจุดแรกเนี่ยค่ะ พันควักขึ้นมาแบบนี้นะคะ ก็เหมือนเราทำแบบอื่นๆทั่วๆไปที่เราถักโซ่แล้วอยากให้ห่วงมาอยู่ตรงกลาง เราก็จะใช้วิธีนี้นะคะ ทีนี้พอเราได้แถวนี้แล้วแถวที่หนึ่ง สอง สาม หนึ่ง สอง สาม ตรงนี้เป็นแถวที่สี่นะคะ พอเราได้แถวตรงนี้แล้วนะคะ ให้เพื่อนๆนับก่อนนะคะ เช็คงานนะคะ จะได้ไม่ไม่พลาดนะคะ ด้วยการนับห่วงที่เราทำไว้เนี่ยนะคะ ทุก เอ่อ รอบนี้นะคะ จะต้องได้ทั้งหมด ยี่สิบ ห่วงนะคะ เพื่อนๆลองไปนับดูก่อนนะคะ แต่ของหนิงนับแล้วนะคะ ก็คือครบ อย่าให้เกิน อย่าให้ขาดนะคะ เพื่อนๆ เราจะเช็คตั้งแต่ตรงนี้เลยนะคะ เพื่อที่เราจะไม่ได้ จะได้ไม่ต้องมาแก้ทีหลังนะคะ ให้เสียเวลานะคะ แถวที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ต่อไปนะคะ ขึ้นแถวที่ห้านะคะ แถวที่ห้าจะถักโซ่นะคะ สี่ค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ แล้วก็ X ลงไป แบบนี้นะคะ คือแถวที่ห้าและหกนะคะ ให้เพื่อนๆถักไปเลยนะคะ จะใช้โซ่สี่ หนิงก็จะถักไปเลยนะคะ แถวที่ห้า หก เดี๋ยวเรามาดูกันอีกทีตอนจบแถวที่หกนะคะ ก็คือจะถักโซ่สี่เหมือนกันนะคะ ห้ากับหก เดี๋ยวหนิงจะถักวนรอบไปเลยนะคะ ค่ะ แถวที่ห้าและหกนะคะ หนิงก็ถักมาจนสุดแถวแล้วนะคะ ก็คือแถวที่ห้าที่หกเนี่ยจะถักใช้โซ่สี่ หนิงก็เลยถักควบมาเลยนะคะ พอเราจะจบแถวที่หกก็ถักโซ่สองแบบนี้ไว้นะคะ แล้วก็พันเข็ม แล้วก็ทิ่มลงไปตรงจุดจุดเนี้ยค่ะ แล้วก็ดึงไหม ขึ้นมา ก็จะได้แบบนี้นะคะ ต่อไปนะคะ แถวที่เจ็ดจะถักโซ่ห้าค่ะ มันเป็นลายง่ายๆนะคะ ไม่ยากนะคะ ก็คือเป็นการลดหลั่นของโซ่นะคะ จากน้อยขึ้นไปมากๆนะคะ แถวที่เจ็ดนะคะ ถักโซ่ห้าค่ะ ก็ถักโซ่ห้าแบบนี้นะคะ วนรอบไปเลยค่ะ หนิงก็จะถักวนรอบไปเลยนะคะ เพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาเจอกันอีกทีหนึ่งตอนที่จบแถวแล้วนะคะ เนี่ยค่ะ ก็ถักแบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แถวที่เจ็ดนะคะ ถักมาสุดแถวแล้วนะคะ เราก็จะจบด้วยการถักโซ่สองค่ะ แล้วก็พันเข็มทิ่มลงไปตรงจุดนี้นะคะ จุดที่เริ่มต้นไว้นะคะ ก็จะได้แบบนี้ ต่อไปขึ้นแถวที่แปด แถวที่แปดก็ถักโซ่ห้าเหมือนเดิมค่ะ แล้วก็ X ลงในช่องถัดไปเลยนะคะ จากนั้นถักโซ่ห้าค่ะ พันเข็มนะคะ ควักลงในช่องถัดไปนะคะ ทั้งหมดสี่ครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วก็ถักโซ่ห้าค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า แล้วก็ X ที่ช่องถัดไปเลยนะคะ เสร็จแล้วถักโซ่ห้าค่ะ X ช่องถัดไป แล้วก็ถักโซ่ห้า X ช่องถัดไป แล้วก็ถักโซ่ห้า X ช่องถัดไปนะคะ สังเกตดูว่าเดี๋ยวตรงนี้นะคะ ก็คือจะทำเว้นว่างไว้นะคะ หนึ่ง สอง สาม สามช่องแบบนี้นะคะ จากนั้นนะคะ ถักโซ่ห้าค่ะ แล้วก็พันควักในช่องนี้นะคะ สี่ครั้ง ทำแบบนี้นะคะ ให้มันเกิดเป็นมุมนะคะ เพราะว่า เอ่อ ลายก็คือจะเป็นลายสี่เหลี่ยม เนี่ยค่ะ แล้วก็ถักโซ่ห้า แล้วก็ X ช่องถัดไปเลยนะคะ ทีนี้เราก็ถักโซ่ห้าเว้นไว้แบบนี้นะคะ สามช่อง เห็นไหมคะ หนึ่ง สอง สาม แบบนี้นะคะ ก็คือเว้นว่าง แล้วพอช่องถัดไปเราก็จะมาขึ้นลายแบบเนี้ย เดี๋ยวหนิงทำให้ดูอีกทีนะคะ เนี่ยค่ะ พอเราเว้นมาสามช่องแบบนี้แล้ว ตรงนี้เราจะทำมุมแล้วก็ใส่ลายเข้าไปเลยค่ะ พันควักสี่ครั้งในช่องนี้นะคะ ค่ะ ก็จะได้แบบนี้นะคะ ก็จะเกิดเป็นมุมแล้ว ตอนนี้ได้สามมุมแล้วนะคะ เดี๋ยวที่เหลือเพื่อนๆก็ไปถักเลยนะคะ เดี๋ยวหนิงจะถักวนรอบไปเลยนะ ค่ะ ก็ถักมาวนรอบแล้วนะคะ เป็นแถวที่ เดี๋ยวหนิงจำไม่ได้นะคะ อ่า แถวที่แปดค่ะ ทีนี้ต่อไปนะคะ เป็นแถวสุดท้ายแล้วนะคะ แถวสุดท้ายแถวที่เก้าค่ะ พอเรามาถึงตรงนี้เราจะจบงานก็เหมือนเดิมค่ะ ถักโซ่สอง แล้วก็พันเข็มทิ่มลงไปตรงนี้ค่ะ ก็ดึงแบบนี้ แถวสุดท้ายนะคะ ถักโซ่หกค่ะ แล้วก็ X ช่องถัดไปค่ะ แล้วก็ถักโซ่หกค่ะ ทีนี้เราจะพันเข็มนะคะ ก็คือพันควักในช่องนี้นะคะ สี่ครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ แล้วตรงนี้เราจะถักโซ่เจ็ดค่ะ แล้วก็มาพันควักในช่องฝั่งนี้นะคะ อีกสี่ครั้ง จากนั้นถักโซ่หกค่ะ แล้วก็มา X ติดกับตรงนี้เลยนะคะ ทีนี้ รอบๆรอบเลยจะใช้โซ่หกนะคะ ยกเว้นแค่ตรงมุมตรงนี้นะคะ ที่สำหรับไว้ต่อดอก จะใส่โซ่เจ็ดเอาไว้นะคะ เพื่อนๆที่เหลือ ก็ทำเหมือนกับมุมนี้เลยนะคะ เดี๋ยวหนิงจะทำวนรอบไปเลยนะคะ ค่ะ ก็ถักมาเสร็จจนเป็นดอกเป็นรูปเป็นร่างแล้วนะคะ ก็จะได้แบบนี้ ถ้าเพื่อนๆนะคะ อยากได้ดอกใหญ่กว่านี้นะคะ ก็คือให้เพิ่มตรงช่วงนี้นะคะ ช่วงที่ยัง ยังเป็นโซ่แบบนี้นะคะ ให้เพิ่มเป็น อาจจะเพิ่มอีกสองแถวสามแถวอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เพื่อที่ดอกจะได้ใหญ่กว่านี้นะคะ แล้วก็เดี๋ยวพอ เราถักดอกเสร็จแบบนี้แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูวิธีการต่อดอกกันนะคะ ค่ะ การต่อดอกนะคะ เราจะเริ่มต่อ จากแถวที่เก้านะคะ เราจะพอเราขึ้นแถวที่เก้าเราก็จะต่อไปเลยนะคะ ตรงนี้นะคะ หนิงก็ถักมา วนมาจนจบแถวที่แปดนะคะ หนิงก็จะขึ้นแถวที่เก้า แถวที่เก้านะคะ เราจะเริ่มต่อจากตรง ช่วงมุมนะคะ แถวสุดท้ายเราจะใช้โซ่หก ตรงนี้ก็พันควักนะคะ สี่ครั้ง แบบนี้นะคะ พอเราจะต่อเราก็จะใช้โซ่สามนะคะ หนึ่ง สอง สาม จากนั้นนะคะ เราก็หยิบชิ้นงานของเรานะคะ ที่ถักเอาไว้แล้วนะคะ เอ่อ จะเริ่มต่อจากตรงมุมนะคะ ก็คือเอาด้านผิดนะคะ ด้านหลังมาประกบกันแบบนี้นะคะ เนี่ยค่ะ แล้วก็ X ติดกันไปเลย จากนั้นนะคะ ก็ถักโซ่สาม วน วนกลับมาที่ชิ้นหน้าเนี่ยนะคะ ตรงนี้ก็พัน พันควักสี่ครั้งค่ะ แบบนี้นะคะ ทีนี้เราก็ถักโซ่สามค่ะ ไปด้านหลัง ต้องดูดีๆด้วยนะคะเพื่อนๆ อย่าให้งานมันพลิกนะคะ ก็คือด้านหลังต้องประกบกันไว้นะ จากนั้นก็ถักโซ่สาม กลับมาชิ้นหน้านะคะ แล้วก็โซ่สาม ก็คือถักกลับไปกลับมาเหมือนการต่อดอกทั่วไปเลยนะคะ สำหรับเพื่อนๆที่มีพื้นฐานอยู่แล้วก็จะ ไม่ยากนะคะ หลายๆท่านเลยนะคะที่ ทำได้นะคะ มีพื้นฐานอยู่แล้วนะ สำหรับมือใหม่ที่เพิ่งเข้ามาดูอาจจะงงนิดนึง ต้องฝึกฝนนะคะ ต้องฝึกบ่อยๆ เนี่ยนะคะ พอมาถึงตรงนี้ก็พันควักสี่ครั้งค่ะ แล้วก็โซ่สาม ไปเอ็กตรงมุมอีกดอกหนึ่งนะคะ แล้วก็โซ่สาม แล้วก็มาพันควักตรงช่องนี้ค่ะ สี่ครั้ง เนี่ยค่ะ หนิงจะให้ดูก่อนนะคะ ลักษณะก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ ทีนี้ เมื่อต่อ ต่อได้แบบนี้แล้วเวลาเราจะทำเป็นตัวเสื้อนะคะ เราก็ อย่างที่หนิงเคยทำบ่อยๆก็คือจะต่อแล้วก็วัดรอบอกที่เราต้องการนะคะ ชอบหลวมก็ เอ่อ ให้มัน ใหญ่ๆก็คือต้องต่อหลายๆดอกเข้าไปนะคะ ถ้าเกิดชอบแบบรัดรูปก็ใช้ดอกที่มันน้อยลงกว่านี้แล้วแต่เลยนะคะ มันไม่ มันไม่ได้จำเป็นว่าต้องใช้กี่ดอก กี่ดอกตายตัวอะไรอย่างเงี้ย เราสามารถวัดดูได้เลยนะคะ อยากได้แค่ไหนก็ ใส่เท่านั้นไปเลยค่ะ และอีก อีกเรื่องหนึ่งก็คือถ้าอยากได้ดอกใหญ่กว่านี้ก็ เอ่อ ทำโซ่ตรงนี้นะคะ ให้มัน กระจายออกไปให้ ให้แถวมันมากขึ้นกว่านี้นะคะ จะได้ดอกใหญ่เพิ่มขึ้น แล้วของหนิงก็คือที่ต่อไว้ยาวๆแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เนี่ยค่ะ หนิงก็จะต่อรอบอกไว้ให้มันยาวๆแบบนี้เมื่อได้ที่ความยาวที่ต้องการแล้วเราก็จะเอามา เชื่อมให้เป็นรอบอกนะคะของเราก่อน นะคะสำหรับคลิปการทำดอกแล้วก็ต่อดอกวันนี้นะคะ ก็ขอจบไว้เท่านี้นะคะ เพื่อนๆเดี๋ยวไว้เจอกันในคลิปต่อไปนะคะ ฝากเพื่อนๆกด ติดตามกดไลค์กดแชร์ให้หนิงด้วยนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ